ออกมาของ
สบายดีพี่น้องสบายดีเพื่อนสักครู่สักคนเด้อสบายดีอยู่ซ่องแม่น้องเทนพี่น้องพ่อๆกับน้องดำคือเก่ามานี่
สบายดีป่ะลุง
เจ้าจะไปใส่ลูกหล่ะ
หาหน่อไม้
มันใส่เสียมเจ้า
เลี้ยงอยู่ตั้งอีแม่
นั่นแหละ หาเห็ดปวก
ไอ้ปัวพ่อ
มาพี่มาพี่เสียมนั่น
พวกตัวหนึ่ง
หวยมันแม่จะคุยเฮาเฮ้ย
เจ็ดโต
อืมน้องดำมันยอมเอาเสียมนั่นนั่นแหละ
เสียมจะพวกมีคนมารอใหม่
อืม ห้อยก็หาใหม่ๆแม่บักดำเอ้ย พี่น้องเอ้ย มาลุ้นกันว่าจะได้ไหม มือใหม่โอ้ยห้อยก็จะหาเห็ดปวกอะไรเนาะ
นี่แหละ
ปีที่แล้ว
นี่แหละ
อืม
ก็สอบใหม่ๆนะ นี่เด้ถ้ากูเห็นทำไมเนาะ
มันใส่
อ๋อก็เห็นสิ
แหนงมันน่ะ
มันจะเป็น
แต่มัน
ตูดมันหนังหนังเท่านี้แหละ
โอ้ย
พี่น้องเอ๋ย
มันจะคือเสาะไปละบ่
สอกขึ้นหรือสอกลง
ได้กูเห็นเนาะ
เยอะ
โอ้ยเจ้าเห็นจากกันยังอ่ะเอาบ่ได้
อ้าวหนูมี
เอาก็เอาในแม่
แหนงพี่น้องเอ๋ยแหนงค่ะแหนง
นี่จะเอา ได้
พี่น้องเอ๋ย ได้ยินเสียงซับกึดๆอยู่ทางเจใด
รับใหม่นะพี่น้อง
จะไม่เอา
เสียมกับบอกคือปันได แล้วเบิ่งเสียมมันสนีป่านะ
จับจุด
อืมด้ามยาวนี่ใด นี่สิเลยนี่ใส่ดำเอายาวออกมาแฮะจะซาเบิ่งดู
ใหม่จะใหม่
โอ้
หน่อบักใหญ่พี่น้อง
อืมน้องน้ำหยับออกมาดู ป้าตัวพี่น้องขาวเปิ่นเวิน
ว่าแล้วมันเปียกแล้วมันมี
มือนพระเห็น
อีแม่
น่ะ ท่านแม่ตาดีนะคะ
เก่งอ่อนวะ
อ่อนจ้ะ
ถ้าเป็นกินเก๋เนาะ
อืม หนอนนั่งเท้าพี่น้องเว้ย
อ๋อนี่พี่พระนี่ได้กับจับไป
หมุดเจ้ามาสอนน้องดำกับแม่น้องดำหาหน่อไม้เด้อพี่น้อง คือบ่พ่อเฮ็ดปวกนะเฮ้ย
ไอ้สองห้องโอ้ย
อืม พี่น้องเอ้ย ตะตูดมันแม่มาขอด้วยนี่ หัวก็เจ้าซับหน่อบักใหญ่ ได้ละบ่ลูกหล่า ผู้ใดก็หาพี่น้องเอ้ยส่วงนี่บ่ว่าไผ อู้ จับดีๆดูค่ะอี
น้องสาวงาม
โอเค สามตูดก็พอแกงแล้วค่ะวะเนาะ มาสี่คนเสียมสองดวง ลำหน่อยนะไม่ยอมเอาเสียม
แม่หล่อแล้วเอาไป ต้องเป็นกุ้งเอาไป
ทางป่า ทางป่าเห็ดทางก่อน
อืม พี่น้องเอ้ยแม่น้องดำทางป่า
ทางป่าเห็ดทาง โอ้ยน้ำคือปลากุ่น
อืม นั่นปรากฏแม่น้องดำ ดำดึงออกไหม โอ้ยพี่น้องก็ไผ่ลายหักมันแห้งนะ มันบสุ่มคือหวยประเดกเฮา อันนี้หวย
เห็นอะไรพี่น้อง จักอันใหญ่หรืออันน้อย
มาลุ้นนำกัน
อันอันไหนเลย
อันใหญ่บ่
ไงก็ขึ้น
อืม อืม พี่น้อง จ้า
แวบ
อืม
แวบแต่ละเตอ
อืม
จนเขียว
สอง
จนเขียวพี่น้องเอ้ย
ทั้งเขียวทั้งนาง
หวยยังก่อเขาห้องนะ
ห้องโต้
ห้องต้อน หวยประเดกมันนี้เลยหวยประเดกมาห่อนห้องต้อน ก้อนนี้ก็มาก้อนใหญ่แท้
เตียงใหญ่นะครับ
อืม
ปัวปัว
นี่น้องดำเอ้ย ซอยกันนะพี่น้องเอ้ยซอยกันหา ซอยกันแนมเบิ่ง
คือสุ่มสุ่มมา
หึ สุ่มอีกแล้ว
เอ้า
คันบ่ได้สุ่มๆมันมีโลดว่าซั่น
เบิ่งที่ของมันสุ่ม
พี่น้องเอ๋ยซองกาซอง
นี่บ่แม่
ลูกหลา อาหารลักแกงหน่อไม้พี่น้องเอ๋ย เออมันสุ่มมาที่ใด
มึงหยิบก่อน
เอาเสียไม้ละสาวหน่อยสิโสะบุนี่
เขาเคยเห็นบอกมันสูงอยู่กัน แม่ยินดีใจแม่
อืม
โอ้ยแม่ตายเสียม
เฮาก็เห็นมันมาสุ่มเหมือนกันเอาทำหาแม่
นี่ นี่
พี่น้องเอ้ยเจออีกละสองหน่อใหญ่ แม่น้องขอดกำลัง ทางพี่น้อง
แฟนเบิดนะ
ตัวหนึ่งน่ะน้อย
ทำครัวที่ปวก
ตัวหนึ่งน่ะน้อย
สองหน่อ
ไปกวาดเรื่องประเทศเฮ็ดปวก
สิซัดเนี่ยอะไรบ้างนี่
เอาเห็ดปัวก้อนเดี๋ยวเอานะ
คือไปจากแนวซับอัน
ครั้งแรกผมจะได้ทราบพี่น้องเอ๋ย
ถ้ากระหนังเผาอันนี้
โอ้ยโอ้ย
ถ้ากระหนังเผาหน่อไม้นี่เนาะ
สองหน่อ เห็นไหมพี่น้อง
เขาบอกเขามา ดีเขาบอกเขามากับเขาได้
สีซับก่อน
พอซาผ้าออกเพราะว่าหมดแดงมันกำลังแตก
นี่บแดงบ่
โอ้ดูมันแดงอะไรเลยมัน
นางถนัดเรื่องซับหน่อไม้
แต่ปลายไปจ้ะ
อืม
โอ้บ่ได้ได้ไป
ซับเนี่ย
บ่ได้ได้ไปได้ตัวแข็งเลย
พอดีบอก
อืม
ยังโอ้ยโอ้ย
แล้วว่าซับมันพี่สอดไปทางพี่
นั่น
ไปทางพวก
ปองใหญ่เนี่ยทางนี้ทางเฮาเนี่ยอืม
แล้วเจ้ามานั่งทางนี้
อืม นี่น้องเอ๋ย
ดำเสียมสันเนาะ
อืมระเบิดของเงินดามเสียมสนีเนี่ยยาวยาว
ที่ประหลักอะไรอยู่ เสียมยาว
พี่น้องจ๋า ใหญ่พอไหมอ่ะ
พอแล้ว
อืม พี่น้องเอ้ยบ่ได้เต็มตาบ่เมื่อแล้วมันนี่นะ
เย็ดเป็ด
อีกแค่สามอันก็เต็มตา
แม่น พี่น้องจ้า
เห็นแล้ว
หอดบ้านข้องไผ่กึกเลย
ได้ได้
โอ้โธ่
ที่นั่งนี่แหละมันเย็นดี
อากาศก็เย็นตอนนี้ ท่านกระห่มมาเย็น
มันมีห่มแล้วมันเย็น
เจออีกแล้วค่ะ ตาตูดเย้
เดี๋ยวยังอ่ะนะ
ตูดตูดใหญ่
อืมใหญ่เยอะ
ใหญ่
หลวงพี่น้องดำ หิวขนมแล้วเด้ออ้าว เกี่ยวอะไรกับอาตมาล่ะ
มา มาไกลเลยอยู่ขนม
อืม
น่าเลยบริยูบอก
จะพักยาต้อง สวัสดีค่ะ
นั่งซับขักไหนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
อยากจะโดนอยากโดนน้องแต่อยาก
มันเย็นมันเย็น
น้ำพี่เทิมไหมนี่
ยังไม่ทันจะปิดเลย
ไปสอบแล้ว
อากับไปถ่ายหู
ปอยังเกาะมึงน่ะ
บอกห้า
ปอหา อืมฮึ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  อืมพี่น้องเอ้ยกับบริใหญ่บริยาวก็พอดีดำเอามาลูกละ ใส่กระตาลูกละคำแพง
เล่นอะไร
หน่อไม้อึด
น้ำไม้อืดพี่น้องเอ้ย ผสมเทอละตูดสองตูดเทอละหน่อสองหน่อหน่อยๆเอาไว้เบิดนะ บนสมอเคยมาหาคุยกับน้องสลาพอ
หมดเฮานี่แหละมาหากระบาล
น้องภาษาใหม่น่ะ ฮะ
จะ
น้องสาน่ะ
จะ
อย่าบอกได้ว่าอาสูร
บอกอาซุนเทิงสิ
เออของภาษาน่ะ
คงเถาเพย
เออ ไก่บนเสียมาหาแม่งกระซ่อนนะพี่น้องเอ้ย
ไก่กำลังกะยังหน่อยหนึ่ง
ใกล้เลย ขึ้นไปในกระบาลนครไผ่
น่ากินใจเนาะ
หากินไก่เลยมันนี่สุเมาเนี่ย
แม่บ่อนเที่ยงใกล้ๆน้องนะ
น้องเอ๋ยเห็นไหมเห็นไหมจะได้จะเสียมสั่นเด้ เดี๋ยวเด้อ เห็นบ่
เลย
ไปถึง
อืม คือเบาเสียมนำเรามาฮะ ลูกหลา
เราไป
แล้วบอลเนี่ยนอบักใหญ่นะคะเอานะข้างล่างนะ
เขาจะเอาได้
ห่วย ทางกับพี่น้องเอ้ย
นี่
กินปลากดจะไม่กินใหญ่กินซ่าเด้อ
นี่ เป็นบ่ละพี่น้องเอ้ย
อืม
บ่เป็นแล้ว
ป้อน้อยง่ายเลย
นี่ มาทางไหนอันนี้
ขึ้นทางใด อืมพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่
นอนนั่งขาว
บ่แม่นนางขาว
คือมันจะขึ้นเหี่ยวเนาะตอน
นางแดง นางแดง
อะไร คือเทียบกอแต่หัวแท้ว่ะ
พี่น้องเอ๋ย มันจะขึ้นเหี่ยวแล้ว
หัวนี่ก็ย้องเมื่อไรนี่
ทั้ง
ก่อนนี่เขาเอาหน่อบักใหญ่หนึ่ง
นี่หมดแดง
บตีไพ่น้องพี่น้องเนาะหาอยู่หากินพี่น้องเอ๋ย ตาดีหลายตาหลายเสียเพิ่นวะ มวนไงง่องมานี่ ปานยังน้องดำ
อยากเบิ่งนะได้อีแล้ว ยายเบิ่งอยู่ดอก
พี่น้องเอ้ยหมุดเจอมาซอยขน่อยหากันเด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วสิลูกว่า
ฮะ
สิลูก
ไอ้หยัง
นั่นสิลูกออกจาก มันโกง
พี่น้องเศร้ามาเรียบร้อยเด้อ ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเดียง
ทั้งขาวทั้งเท่โอ้ยเนาะ บ่แม่นน้องจิตใจเสียน้องเที่ยว
เปิดนะ
จิตใจไม่ใช่ไหล
ใส่กระตาลูกหลา พี่น้องเอ๋ยเบิ่ง พ่อแกงนะพี่น้องเอ๋ยเกือบสมมติพ่อแกง พ่อแกงนะพี่น้องเกือบสมมติพ่อแกง จ้าคุณค่ะ ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อหมูจอมากินน้ำกันเด้อแกงหน่อไม้ ยินดีแม่งเบิดสักครู่สักคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีไปละจ้า
ไม่ใช่หมาเนี่ย